ฟ้าไปใส่เหนียวเฮ้ยพาไปแน่มันเมื่อยมันเป็นเด็กคนเนี่ยเจ้าเต้าไปใส่ ฟ้าไปใส่เป่ายังเป่ายัง โอ้ย แตกห่อนห่อนห้ามมาตาย
จมตายยังแดกบ่ติด จะไปไหน
ไปหาผู้บ่าวตัว ถอยไป
อีกแล้ววะ
กูบอกมึงแล้ว
มึงว่าเขาไปกับไผวะ
มึงว่าเขาไปกับไผวะ
กูที่หู้แต่กูมาน้ำสูอ่ะบักบ้าทางยากแล้วหมีแต่จะก็ยากกู
กูก็ว่า
มักมีไรก็บ่ไปเสียงหัวมึงบักกล้วย ยากกูยากยากกู
กูอีกแล้วติก็กูฮักเขาแหม
ถ้ามึงฮักเขามึงก็ไปตายนำเขาโลด
ฮัลโหล อยู่ไสคือบ่กลับบ้าน
อยู่ไสก็อยู่ตัว
กลับเถอะเฮาเป็นห่วงเฮาไปรับบ่
มีอยู่งานบ้านนี้ก็บ่ต้องมาคุยกัน มีอยู่งานบ้านนี้ก็บ่ต้องมาคุยกัน
กูว่าบ่ได้แล้ววะ กูว่าต้องหาวิธีลืมไป
แบบใด
มึงถาเบิ่ง นี่ล่ะ แนวที่เฮ็ดให้มึงลืมเขาได้เอาเพื่อน กินให้มันลืมเขา
แม่นอยู่บ่
<laughs>
แรงร้อยกูคือนอดเขา
มึงสิขึ้นวัดทำไมวะ
คือนอดเขา
มึงรู้ปะ การที่มึงกินเหล้านี่ กูเบิดเหล้าจักบาทแล้ว
คือนอดเขา
เอ๊ะมึงอยากบอกกันกันเพื่อน
คือนอดเขา
เอ๊ะ บักเลี่ยมบักเลี่ยมไปยังอ่ะเอาใช่ไหมมึงไงยัง เดี๋ยวนังสิบักเลี่ยม เลี่ยมลุกเลี่ยมลุกบักเลี่ยมลุกกลับบ้านบักเลี่ยม
ไป ไป ไปกู
เลี่ยม
สิไปใส่
บอกว่าอย่ามายุ่ง
ฝ่าพาลงกลางใจ กระแสไฟลมอายทางยืนเห็นเจ้าย่างกับคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งฟังเพลงกู ดีใจน้ำเด้อที่เจ้าเจอคนใหม่
เพลงกูมอนกว่า
หูแล้ว กูจะไปง้อมัน
อีกละติ
อีกละติ
ไป
คนนี้แบบ อุ๊ย อันนี้เขามีกี่หรือเปล่า
มึงบ่เคยสิสนใจคนข้างๆเนี่ยบ่ คนที่ซอยเหลือมึงมาตลอด
ก็แค่หมู่เป็นแค่หมู่คิดแค่หมู่แล้วมึงคิดหลายกว่านี้บ่
ก็กูบ่ได้คิดแค่หมู่ กูบ่ดีหม้องใดมึงคือบ่เลือกกู
ก็เป็นได้แค่หมู่นี่ล่ะเวลามึงแตะต้องตัวกูน่ะกูขี้เดียด หลบไปกูสิย่าง
เออมึงจำไว้ แม่งเอ้ย ซอยแม่งมาตลอด บ่มีเหี้ยอิหยังเลย
ก็มันบ่ได้มักมึง แล้วมึงสิไปมักมันเฮ็ดหยัง
กูให้หัวใจมันไปเบิดแล้ว
แล้วคนที่ฮักมึงเด้
มีอยู่ติคนที่ฮักกูอะ ขนาดคนที่กูฮักอะมันยังบ่หัวซากูเลย
คันมึงมักมันหลายน่ะ มันก็ไปตายซะบักควาย
เอ้า อีห่านี่